สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับทีมงานเสี่ยเต้ยครับ โอ้ ทีมงานเสี่ยเต้ย อำเภอสังขะครับ โอ้งานเที่ยวครับงานเที่ยว โอ้หน้าดินสวยมากเลย โอ้เสียไทม์ด้วยนี่ ไม่ได้เจอกันนานเลยครับ เสียไทม์ โอ้มาร์คทีน่าจะ120เก่านอกครับ อ๋อฟันหัก เหลือสีซี่ โอ้หน้าดินสวยมากเลยครับ ไม่ได้เจอกันเป็นปีเลยเสียไทม์ <laughs> ปกติเมื่อก่อนก็ ขนอยู่กับเท่าแก่รงนะ ทีนี้กลับมาอยู่บ้านแล้ว มาวิ่งอยู่โซนสังขะแทนครับ ด้านหลังก็จะ เป็นรถเสียเดีย โอ้งัดครับงัดงัด ดินค่อนข้างจะแข็งหน่อยครับ รุ่นยอดฮิตในยุค 90 นะ เนี่ยมาร์คที ก็เป็นรุ่นในตำนานครับยอดฮิตในตำนานเลย ก็จะช้าหน่อยแต่ชัวร์ครับ โอ้ เอาลุยครับ เฮ้ โอ้ วัตถุไปไว โอ้เดก้า เปลี่ยนทรงเยอะเลยครับคันนี้ครับ บางฝุ่นก็ถอดออก เปลี่ยนทรงเยอะเลย เมื่อก่อนไม่ใช่ทรงนี้นะคันนี้เนี่ย แตรลมก็หาย <laughs> โอ้ ช่วงล่างเต็มครับ ใบแท็กเต็มทุกใบ ก็เป็นครั้งแรกครับที่ได้เข้ามาถ่ายครับกับทีมงานเสี่ยเต้ย โอ้ฝุ่น ก็ดินแห้งหมดแล้วครับ ฝุ่นกำลังดีเลยช่วงนี้ครับ งานเที่ยวก็ราวๆประมาณ6ตักได้นะ 5-6 ตักนี่แหละโดยประมาณครับ ตักสุดท้ายครับ เอาเต็มแล้วไม่ใช่ป่ะโอ้ ไป โอ้ สับยกเลย แต่เสียเดียไม่ได้ขับนะเนี่ย น่าจะให้ลูกน้องมาขับแทนครับ แม่สับยกเลย โอ้ดูทรงก็รถก็น่าจะหลายคันนะ ต่อคิวเลยครับ น่าจะเทไม่ไกลครับ ฝุ่นคลุ้งเลย โอ้ หลบก่อนหลบก่อนครับ <laughs> คลุกฝุ่นแล้ว <laughs> เอา เต็มเรียบร้อยครับ โอ้เดิมๆด้วยนี่ ก็เป็นฤดูกาลแรกครับ น่าจะเป็นงานแรกของทีมงานนี้เลย โอ้ FC โอ้ไม่แต่ระดับตำนานเลยด้วยนี่ โอ้ฝุ่น อลังการฝุ่นเลย เก่านอกของแท้ครับ ไปปล่อยตัวเรียบร้อย ไม่แต่นิ่มๆเลย โอ้มีเมกาอยู่คันเดียวมั้งเนี่ย อ๋อถอยครับ ช่วงนี้เจอแต่งานลอกเลย งานลอกกำลังฮิตเลยช่วงนี้ครับ งานขุดสระไม่ค่อยได้เจอนะ น้อยมากเลยงานขุดสระครับ เสียงนิ่มจัดอ่ะ เอาเต็มเรียบร้อยครับ ไป ประมาณนี้ครับงานเที่ยวครับ ใส่ไม่เยอะ โอ้ไม่ได้เหยียบคันเร่งเลย โอ้ แทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยครับ โอ้ เดิมไหมเนี่ยคันนี้เนี่ย <laughs> มาชมอีก2คันสุดท้ายครับ วันนี้ก็อากาศดีครับไม่ร้อนมาก อากาศพอดีพอดี ไม่ร้อนไม่หนาวครับ ช้าแต่ชัวร์ครับ ตักสุดท้ายครับ ลุยครับ โอ้เดิมๆของแท้เลย ไฮเทคคันนี้ครับ โอ้ทำฝาท้ายใหม่ด้วย เอารถสวนมาครับ นี่ เอา ขยับมาเรื่อยๆครับ โอ้ไปไวมาไวจริงๆครับคันนั้น เสียไทม์ ชมต่อกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับสวัสดีครับ